สวัสดีครับท่านผู้ชมสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์รับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับ เกณฑ์ดวงของชาวราศีธนู Sagittarius ปักแรกเดือนพฤศจิกายน เกณฑ์ดวงเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่า อยู่ในสภาวะที่ดีงาม ดีงามอย่างไร อาจารย์มงกุฎเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าVedic Astrology โหราศาสตร์ที่ผมใช้เนี่ยและก็ตัวผมด้วย เวลาจะพิจารณาดวงทางธุรกิจ ผมให้น้ำหนักกับ ดาวแค่2ดวงเท่านั้น แค่2ดวงเองครับ ใครมาเรียนวิชากับผมก็คงจะง่ายเนาะ ดวงดาวเยอะแยะดูแค่2ดวงเองนะฮะ จริงๆก็ดูหมดแต่ว่าให้น้ำหนัก กับ2เหตุการณ์หลักๆ ซึ่งเป็น2เหตุการณ์ที่เข้ากับยุคมิเลเนียม ยุค 2,000 กว่าๆที่เราอยู่กันมาเนี่ยนะ ดาวดวงแรกก็คือ ดาวพฤหัสบดีคุรุเทพ ดาวดวงนี้จะทำให้คนทุกๆคน สามารถมีความมั่นคงในชีวิตได้ นะครับใครที่มีรายได้ก็จะค่อยๆ เติบโตขึ้นทีละนิดทีละหน่อยช้าๆแต่จะไม่ตกงาน หรือไม่ถอยกลับไปสู่จุดที่มันไม่มั่นคง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่มอบความมั่นคงให้ อีกดาวหนึ่งที่ให้น้ำหนักมากก็คือดาวพระราหูเทพ ดาวพระราหูเทพจะเป็นดาวที่มอบเรื่อง อัศจรรย์ให้ มอบปาฏิหาริย์มอบทางลัด มอบสิ่งที่มันดูไม่น่าเป็นไปได้ ต้องทำงานเป็น10 ปี ได้ผลลัพธ์ชีวิตเป็นเงินเก็บสัก1 ล้านบาท ถ้าคุณมีดาวพฤหัสบดีช่วย คุณก็ทำงาน10 ปีตามปฏิทินไปเลย ถ้าคุณมีดาวพระราหูช่วย อาจจะเหลือแค่ปีเดียวก็ได้ ไม่ต้องไปรอ10 ปีเอาออกไปเลย9 ปีคัดเวลานี้ทิ้งไปเลย ทำย่นย่อลงมาแค่ปีเดียวมีเงินเก็บ1 ล้านเท่ากันกับแผนเดิมก็ได้ เพราะนั้นเราให้น้ำหนัก2ดาวนี้ ดาวราหูตอนนี้ ให้ผลดีที่สุดกับคน2ราศีคือมีนกับกัน ท่านผู้ชมก็ไปดูคลิป ที่เกี่ยวข้องกับราศีมีนราศีกันราศีกรกฎอะไรแบบนี้ ไปดูให้ทั่วทั่วผมลงไว้แล้วในช anel นี้ แต่ว่าชาวราศีธนูพวกเรา Sagittarius พวกเรา ก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่ครับ เนื่องจากว่า ในตำราโหราศาสตร์อินเดีย เมื่อใดที่ตกอยู่ในสภาวะที่ 4 กับการเดินทางของดาวพระราหู สภาวะที่ 4 Fourth House สภาวะนั้นตกอยู่กับคนราศีไหน คนราศีนั้นจะได้สิทธิพิเศษอยู่หนึ่งอย่าง ก็คือได้รับความต่อเนื่อง แบบจุกๆในภาษารุ่นใหม่ ได้รับความต่อเนื่องถ้าดีดีต่อเนื่อง ถ้าไม่ดีก็ไม่ดีต่อเนื่อง แต่ครั้งนี้ตอนนี้ดาวพระราหูเทพแห่งโชคลาภเทพแห่งอัศจรรย์เทพแห่งทางลัดเทพแห่งความเป็นปาฏิหาริย์มอบ สิ่งที่เป็นทางลัด มอบสิ่งที่เป็นโชคลาภให้แบบต่อเนื่องกับชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นชาวราศีธนู จึงได้ใบบัฟจึงได้โชคตรงนี้มา จึงได้พลังงานเงื่อนไขตรงนี้มา เป็นพิเศษ ฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ย ในปักแรกของ เดือนพฤศจิกายนสืบเนื่องมาจากตอนดาวราหูย้าย ตาม Vedic Astrology 30 ตุลา บวกไปเลย 30 ตุลาคมบวกไปเลยปีครึ่ง จะมีโชคติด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 กันรัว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  ไม่เข้าทางการงานก็เข้าทางการเงินไม่เข้าทางการเงินก็ไปเข้าความรัก ต้องเข้าที่ใดที่หนึ่งแล้วก็อยู่แต่เรื่องนั้นๆน่ะติดติดกันไม่เปลี่ยนหัวข้อ ขึ้นอยู่กับดาวของแต่ละคนตอนเกิดว่า ไปรับพลังยังไง บางคนดาวรับพลังเป็นดาวการงานสุริยเทพรับ งานก็ดีติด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 กัน บางคนดาวจันทร์ ดาวศุกร์ดาวเกตรับ เรื่องผัวเรื่องเมียความรักคู่ครองก็ดีติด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 กัน เป็นเวลาปีครึ่ง นะครับเพราะนั้นชาวราศี ธนู Sagittarius ได้รับโชคดีจากพระราหู1 ปีครึ่งติดกัน คราวนี้มีดาวย้ายวันที่ 7 พฤศจิกายนย้ายจากตุล มาประชิดคอหอย มาจ่อที่ใบหูของธนู ดาวดวงนั้นคือดาวพุธพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาแล้วนะครับ ดาวพุธ ย้ายจากราศีตุลเข้ามาสู่ราศีพิจิก มาอยู่ในตำแหน่ง 12 House สภาวะที่ 12 แปลว่าหมดเวลา สิ้นสุดแล้วหมดเวลาแล้วใกล้จะตายแล้วใกล้จะจบแล้วหมดแรงแล้ว ดาวแห่งเทพแห่งการค้าอยู่ในตำแหน่งหมดเวลาหมดแรงของชาวราศีธนู อันนี้ถือว่าแย่ครับ อันนี้ถือว่าไม่ดี แต่ว่าในไม่ดีถ้ามีความเข้าใจทั้งหลักธรรมะ ทั้งหลักโหราศาสตร์ มันเปลี่ยนร้ายได้หมดให้กลายเป็นดีได้ด้วย การค้าเดิมๆที่คุณทำการอาชีพเดิมๆที่คุณทำถ้าเป็นการซื้อมา มีสินค้าอยู่กับตัวแล้วขายออกไป ซื้อเข้ามามีสต็อกไว้กับตัวแล้วขายออกไปทีละชิ้นทีละ10 ชิ้น สิ่งเหล่านั้น จะไม่เป็นสโลก ไม่เป็นของดี กับดวงคุณในช่วงเวลานี้ ดาวพระพุธเป็นเทพแห่งการค้าตกอยู่ใน 12 House ธุรกิจซื้อมาขายไปแบบมีสต็อก เสียหายหมดถ้าคุณคือชาวราศีธนู ไม่ควรสต็อก อยากค้าอยากขายเลือกวิธีที่ไม่ต้องสต็อกมีเยอะแยะให้เลือก อยากค้าอยากขายไปขายบริการไปขาย service มีเยอะแยะให้ทำ อยากขาย เยอะๆไปขายส่งซะเลย มีเยอะแยะให้เลือก แต่ถ้าเมื่อไหร่เลือก ค้าขายแบบมีสต็อก ค้าขายแบบมี ที่เก็บสินค้าแบบของเราเอง จะเก็บที่บ้านจะเก็บที่ออฟฟิศจะเช่าโกดังเก็บ ถ้าคุณคือชาวราศีธนู ยากมากๆครับ ยากมากๆตั้งแต่7 พฤศจิกาดาวพระพุธย้าย กว่าท่านจะหมดกำลังผมไม่พูดหรอกว่าเวลาไหน บอกได้เลยว่า แรงยาก อาจจะทำให้เราซวนเซ ล้มไม่เป็นท่ากันเลยก็ได้ นี่คือ Sagittarius ไม่ควรค้าปลีกแบบมีสต็อก แต่มันยังมีให้ทำอีกเยอะใช่ไหมค้าส่ง ขายแบบ drop ship ขายแบบ pre order แบบไม่มีสต็อกมีหนทางเยอะหนทางนี้อย่าพึ่งนะครับ ดาวราหูช่วยอยู่แต่ดาวพุธพิฆาตแล้วไม่ช่วยแล้วนะครับ ก็อย่าไปหลงไปทำในวิธีของเขา ใครทำอยู่ เปลี่ยนแนวไม่ได้ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ไม่สามารถเลิกได้ มันจำเป็นจะต้องทำต่อไปจะทำยังไง แนะนำแบบนี้ครับ ให้เรา ทำการ หาคนที่อยู่ในราศีเมษราศีพฤษภ ราศีกันมาร่วมงาน เพราะดวงเขาทำได้ดีครับ ดวงเขาดีมากกับเรื่องที่เรา จำเป็นจะต้องเผชิญ แต่ถ้าดวงเราคนเดียวเพียวๆเลย เรียกว่า สู้จนตัวตายตายแน่นอนครับครั้งนี้ เพราะว่าดวงเราแบบมาเดียวๆเพียวๆดวงดีๆก็ไม่รู้จักไปหามาช่วยมาทำนะครับไปหาดวงคนที่ราศีกันราศีพฤษภราศีเมษ พวกนี้มาร่วมงานกันดีมาก นะครับ นี่คือราศีธนู อีกอันนึงแถมให้ ใครที่อยู่ในธุรกิจสินค้าแม่และเด็ก Mom and Kids แม่และเด็ก ประกอบธุรกิจค้าปลีกแบบมีสต็อก ไม่สามารถพบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ต้องเปลี่ยนมาเป็น stockless ไม่มีสต็อก เปลี่ยนอย่างนี้เลยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นมีตังเยอะๆได้เลยอย่างง่ายได้เลยนะครับ อ่ะโอเค พอละสำหรับราศีธนู คงพอเข้าใจเหตุการณ์ชีวิตมากขึ้นนะครับของดีก็ราหูให้เยอะให้ต่อเนื่องจุกๆของเสียก็คือเราอย่าไปโดนเงื่อนไขที่มันไม่ดีตอนนี้ก็แค่นั้นเองค้าปลีกมีสต็อกเว้นไว้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์คุยกันสวัสดีครับ